สวัสดีครับ และนี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่เราจะมารีวิวในส่วนของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะ ที่นี่ก็คือสถานที่กางเต็นท์ JJ
ที่นี่นะครับก็มีสระว่ายน้ำให้บริการด้วยนะทุกคนจะต้องใส่ชุดว่ายน้ำนะนี่คือกฎใครจะเล่นน้ำก็เตรียมชุดด้วยล่ะ ข้างๆสระว่ายน้ำนะครับก็สามารถมากางเต็นท์ได้นะครับที่เรามองเห็นอยู่ข้างหน้านั้นที่เป็นโดมนั้นก็คือนักท่องเที่ยวที่ใครเช่าโดมนะครับก็มาติดต่อสถานที่กางเต็นท์แล้วก็บอกว่าเช่าโดมได้เลยนะครับราคาโดมน่าจะอยู่ประมาณ 2,500 บาทผมไปเช็คราคามาคร่าวๆนะที่นี่ก็มีห้องพักด้วยนะครับห้องพักจะอยู่ที่ 1,300 บาทนะครับต่อห้อง
หรือถ้าใครนะครับนำเต็นท์มาเองก็อยู่ที่ราคาคนละ 300 บาท รวมอาหารเช้านะ ถ้าใครจองกางเต็นท์นะมาก่อนได้ก่อนนะจำกัดจำนวนคนเข้านะ
แล้วก็นะครับผมมากางเต็นท์สถานที่แห่งนี้ดูสิเพื่อนๆกางเต็นท์สมาชิกก็เริ่มมากางกันแล้วนะครับแต่ผมกับปกป้องแล้วก็ภรรยาก็มัวแต่เล่นกันอยู่ยังเลือกลานไม่ได้เลยและเราก็เลือกลานตรงนี้ครับเรามองว่าเป็นวิวที่ดีที่สุดและปกป้องก็บอกว่าเย้ดีใจจังเลยมากางเต็นท์ครั้งนี้สนุกจังเลย
คลิปหน้าเราจะไปดูกันว่าที่นี่จะมีสัตว์อะไรบ้างแล้วไปติดตามกันนะครับ